อืมตอนนี้ก็เวลาผลเกิดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปหาผลกันก่อน ผมอยู่ตรงไหนวะเอาจริงๆผมก็ไม่เคยเจอผลนะครับผม ผลมันค่อนข้างหายากนะครับผมผมว่า เมื่อกี้ฟาร์มอยู่โอ้โห เราเลยมาดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ผลแสง เฮ้ย เฮ้ย inventory เฮ้ย โอ้โห เจอผลแสงอย่างนี้ รออะไรอ่ะ กินเลยดิ มุดอืม โอ้ยเจ็บปวดท้องเอือ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับในรายการ จี ซี นะผมวันนี้มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Rose นะครับผมวันนี้ผมจะไม่ได้มา เล่นหรือมาฟาร์มนะผมแต่ผมจะมารีวิวผลแสงนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ก็ผลเกิดพอดีนะครับผมเมื่อกี้เพิ่งสองชั่วโมงแล้วผมก็ไปเกาะบาร์กี้นะครับผม แล้วก็เจอนะผม คือแบบ ตกใจมากผมอยู่ดีก็เจออะคือผม คือแต่ก่อนตอนที่เกมยังไม่ปิดอะ ผมหาตั้งนานยังไม่เจอแหละแบบโอ้โหแบบ โอ้โหแบบอยากได้มากเลยผมแต่ดันเจอผลแสงนะผมแบบ ผมโคตรชอบเลยเวลาผมเล่นเกมเออผมชอบใช้ใช้ผลแสงนะผม ผมรู้สึกรู้สึกชอบผลแสงยังไม่รู้ครับ อืม ไปเรามาเริ่ม skill Z กันเลย กด Z นะผม โอ้โห ออร่าอย่างสวย เตะไป โอ้โห อ้าว มันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย เออขออีกทีขออีกที มันต้องชาร์จปล่อย เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยอะมีฝุ่นด้วย ดูดิ มีฝุ่นด้วยเชด มีเศษหินมีเศษอะไรด้วยอะถ้ายิงใส่ต้นไม้อะ มันจะหักปะ อ๋อไม่หัก แต่วงมันใหญ่อย่างวะ เดี๋ยวผมลองใช้กัน อันนี้คือผมอัพ อัพไอ้เลฟฟุตหกร้อยนะผม มันจะแรงปะ อุ้ยแรงอยู่นะ ไม่มันตีปะเอ้ยตีเข้าได้ว่ามันมีฮาคิ เออไปกันไปกันไปกัน ถือว่าแรงนะผม ต่อไปผม Rice Bus นะผมถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม ใช้หกสิบห้า Demon Foot นะครับผม กับ ห้าร้อย Stamina นะครับผมไป เอ้า อะไรอ่ะ อุ้ย โหโคตรเท่อย่างกับซุปเปอร์ไซย่า โอ้ยยังกับซุปเปอร์ไซย่าท่านผู้ชม แต่แต่ผมคิดว่าออร่าน่าสวยไม่เท่า Light Kick นะ แต่เท่อะเหมือนซุปเปอร์ไซย่าเลยอะ นะครับผมชอบผมชอบ เอฟเฟกต์ Light Kick มากกว่านะ มันเท่ว่ะอันนี้ไม่รู้ มาลองใช้ดิ เอื้อ อือหือเห็นฉากนี้นึกถึงเบจิต้าตอน พีชีพ โอเคนะผมเดี๋ยวผมใช้ดูอีกทีนะผม กดค้าง แล้วก็ซุปเปอร์ไซ ย่า อย่างเท่ ต่อไป skill C Light Beam มาใช้หนึ่งร้อยสามสิบ Demon Fruit กับสี่ร้อยสิบ stamina นะครับผม เชด กดค้างแล้วก็ปล่อยไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอฟเฟกต์นี้สวยอะ เฮ้ยเอฟเฟกต์นี้สวย มันมีเศษเศษแบบเศษ เศษแสงเศษดาวร่วงมาด้วยอะ ดูดิ เนี่ยมันมีเศษร่วงมาด้วยอะ ถ้าเศษมันทำ damage อะโอ้โหโคตรเท่ มันทำบ้าวะ damage อะ เปี้ยง โอ้โหแล้ววงยังใหญ่ โอ้โหและแรงด้วย ใจเย็นๆใจใจเย็นๆเฮ้ย อย่างเท่ โอ้โห โอ้โหเอฟเฟกต์มันเท่อะได้ ผมว่าเอฟเฟกต์ Light Beam น่าจะสวยกว่า Light Kick อะ มัน Light Kick แบบ อย่างนี้ Light Beam อย่างนี้ ก็เม้นบอกด้านล่างนะผมว่าเอฟเฟกต์ไหนเท่กว่ากันนะครับผม แต่ส่วนตัวผมให้ Light Beam นะ ผมรู้สึกชอบ Light Beam มากกว่า อืมโคตรสวย ต่อไป skill Q ใช้แปดสิบ Demon Fruit กับห้าสิบห้า stamina ผมว่าน่าจะเป็นการบินปะ Light Tower ถ้าอ่านผิดขอโทษนะครับ
何？
อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ มันคือการบินหรือการวาร์ป เอ้าท่านผู้ชมผม bug หรือเปล่าเนี่ย ผม bug หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวผมลอง reset ก่อน ผมลอง reset กันนะ มาเผื่อ bug เผื่อ bug มาอีกทีนึง เอาโอ้โอ้เอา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  เอาเอาอะไรวะเนี่ย เอา วัด เอาไว้ว่าบั๊กไม่บั๊กก็ท่านผู้ชมก็เม้นบอกไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมผมเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะผมเพิ่งได้ผมเพิ่งได้เมื่อกี้แล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะผมก็เม้นบอกได้ใต้ล่างตอนนี้นะครับผม แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับผม ไลพิล่า ร้อยเจ็ดสิบ dribble foot กับแปดร้อยสิบ stamina นะครับผมมา เฮ้ยชีฟ้า เฮ้ยท่าเท่ว่ะ ไป เฮ้ย แต่เอฟเฟกต์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ผมค่อนข้างผิดหวังนิดนึงมันมัน มัน stamina มันเยอะสุดเลยผมคิดว่ามันแบบเอฟเฟกต์สวยนะ เอฟเฟกต์มันไม่ได้สวยมากอะไรอะ ผิดหวังผิดหวังไปเลย นี่ผมพูดตรงๆเลยนะ นะ เดี๋ยวดูทีนะครับผู้ชม ไปยัง เอ้ยแต่มันแรงนะเว้ยมันแบบแรงมากเลยหรือมันต้องกดชาร์จนานท่านผู้ชม มันเหมือนเอลตอไงไม่รู้อะของบนบนนั่นอะบนสฟ้า เปี้ยง มันมันก็มันก็เท่นะแต่ผมว่ามันสู้ skill มันสู้เอฟเฟกต์ของไรบีไม่ได้อะ ดูดิไรบีโอ้โห อย่างเฟี้ยว อืมเนี่ยท่านผู้ชมมาดูดิมันมันมันผมว่ายังดูไม่ค่อยสวยเท่าไรบีม เอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดว่าผม bug หรือ ผมพูดอะไรผิดไปหรือมีข้อสงสัยอะไรก็เม้นบอกใต้ล่างตอนนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าชอบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ให้ผมนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม